สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายโปรดฟังนะครับ เกรียนคีย์บอร์ด ว่างๆไม่มีอะไรทำก็เข้ามาคอมเมนต์อะไรที่มันเป็นเชิงลบ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตเชิงลบคุณมั่นใจแค่ไหนเหรอครับว่าการที่คุณ ไปเม้นคนอื่น คุณคิดว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณลองถามตัวเองก่อนว่าคุณมั่นใจขนาดไหน มนุษย์คือหลายมิติ มนุษย์คือสิ่งมหัศจรรย์ มนุษย์คือ เป็นอะไรก็ได้หลายอย่างในชีวิตที่มนุษย์อยากทำ และเราทุกคนนะครับก็คือมนุษย์ที่ต้องการที่จะเสพสื่อ เสพข่าวสารตื่นขึ้นมาบางคนก็อ่ะ ฟังข่าวสารละ นะครับวงการหมอลำวงการละครวงการเพลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นสตริงหรือ เพลงสากล หรือจะเป็นลูกทุ่งหมอลำอะไรก็แล้วแต่ลิกงลิเกจะดูจะชอบอะไร มันก็แล้วแต่มุมมองความชอบของแต่ละคนว่าชอบเพราะอะไร คุณมีสิทธิ์ที่จะเดินไปสัมภาษณ์เขาได้ไหมล่ะว่าชอบเพราะอะไร จริงๆถ้าเป็นคอนเทนต์น่ะมันทำได้ แต่ผู้ติดตามต้องเยอะ คนจะได้เข้าถึงเยอะขึ้น มันก็คือการปลุกกระแสทำให้คนรู้ว่าเอออันนี้เป็นยังไงอันนู้นเป็นยังไงนะครับวันนี้คือไม่มีอะไรจะสื่อหรอกแต่ต้องการจะพูดแหละ จะพูดว่าไม่มีใครชอบชีวิตเชิงลบ นะครับต้องดูตัวเองต้องดูดราม่า ดีที่สุดถือว่าได้ทำแล้ว ซันแพรวนะครับตอนนี้แอดดิวเห็นใจมาก สงสาร คือเขารวยอ่ะมันก็รวยแหละนะเขามีเงินก็คือเขามีเงินน่ะแหละแต่คุณอย่าลืมว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะที่เขาเก็บหรือได้มา เขาต้องเอาไปใช้จ่ายไม่ว่าจะต้องจ่ายให้ลูกน้องกี่ร้อยชีวิต จ่ายทุกคนเท่ากันหมดนะครับ ก็มีแต่น้องซันนั่นแหละที่ ยกให้แพรวๆหมดเลย แต่น้องซันก็ต้องก็ต้องได้แบ่งบ้างอะไรอะอย่างอย่างว่าก็ก็อ่ะให้พุงให้พ่อให้แม่ใช่ไหมเออเดี๋ยวเนี้ยแพรวๆเขาจัดการเองนะครับ เขาก็รู้ชีวิตอ่ะ มันอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็รู้อ่ะนะครับมันเข้าใจกันมันไว้ใจกันมันก็เลยทำอะไรโดยที่ไม่ต้องปรึกษาอะไรกันมากเพราะซันกับแพรวถือว่าเป็นคู่รักที่แค่มองตากันก็รู้ใจนะ ไม่ใช่หมายความว่าซันเด็กกว่าแพรวพราวแล้วซันจะเอาแต่ใจตัวเองซึ่งมันเป็นความคิดที่งี่เง่าของแฟนคลับ ทางฝั่งนู้น ที่ต้องการจะปั่นให้ฝั่งเนี้ยทะเลาะกัน ให้มันดูว่าเออผู้หญิงคนเนี้ยเป็นกากีเป็นคนที่ผู้ชายไม่เอาแล้วไปเอาคนอื่นผู้ชายคนนี้ก็ทอดทิ้งอีก ก็จะเก็บแต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆคุณดูละครหนักไปหรือเปล่า ถามก่อน คุณดูละครหนักไปหรือเปล่า นะครับ เรียนคีย์บอร์ดเนี่ยควรคิดก่อนคอมเมนต์นะในหลักความเป็นจริงเนี่ยใช้ชีวิตเชิงลบอย่างเดียวเลยทำตัวเหมือนกระดาษทรายหยาบทั้งที่ตัวเองมันก็หยาบมันก็กร้านนะครับมันก็เลยไม่ได้เท่หรอกดูแล้วมันไม่ไม่ได้ดูดีขึ้นมาในสายตาแอดเลยนะคือไม่มีใครเขาชอบหรอกที่จะให้ใครมาด่าถ้าถูกด่าคืนก็หาว่าศิลปินไม่น่ารักอีกคิดก่อนเม้นจะดีกว่าคือไม่มีใครชอบให้ใครมาด่าใคร แม้กระทั่งตัวคุณที่กำลังจะด่าเขาคุณต้องมีสตินะอย่าเพิ่งพิมพ์นะพักก่อนนะอ่ะตั้งสติได้ปุ๊บคุณหยุดคุณพอเลย คุณหยุดคุณพอเลยคุณไม่ต้องไปเม้นไม่ต้องไปสร้างซีนสร้างกระแส ทุกคนก็มีหัวใจครับ ทุกคนมีหัวใจหมดมีความรู้สึกหมด นะครับ เอาเป็นว่าคือ นางเนี่ย ก็ใช้ชีวิตของนางไป จะสุขจะทุกข์ยังไงมันก็ไม่เดือดร้อนใครเพราะนางรับไว้เอง นางทำนางก็ต้องกล้ารับ นางมั่นใจในการทำอะไรที่นางอยากทำ นางก็ต้องกล้ารับผลของงานที่นางทำฉะนั้นชาวเน็ตหรืออวตารหรือใครอื่นๆที่ติดตามข่าวสารของนางก็ถือว่า ก็ต้องขอบคุณเนาะที่แพรวๆเขาดัง ดังไม่ดังคุณจะมาเผือกเรื่องของเขาได้เหรอ จริงไหมครับ ถ้า เขาไม่ใช่แพรวๆคุณจะไป เผือกกับใครหรือจะมีอะไรวาไรตี้ หรือจะมี ยอด engagement เข้ามา การตลาด คุณด่าเขาเนี่ยจะเป็นการตลาดแล้ว การตลาดของคุณนะแต่ไม่ใช่ของเขา ของเขาคือการทำงานคือการ ลงคลิปที่เป็น real story นะครับชีวิตของเขาการทำงานการไปนู่นไปนี่เพราะเขาเป็นดาราหมอลำซิ่งเขาเป็นอดีตราชินีหมอลำซิ่ง นะครับ อีทปงลางก็กล่าวไว้นะว่าผู้หญิงคนนี้เก่ง ก็เธอก็เก่งจริงๆอ่ะเธอก็ผ่านอุปสรรคโดนด่าทุกวันทุกวันแล้วก็รอดไปได้แต่ละวัน เธอมีกำลังใจอะไรดีเธอมีกำลังใจอะไรดีมาก เธอมีกำลังใจอะไรที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ได้ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะหลายคนอยากรู้ ไอ้ที่บอกให้ก็ได้นะครับ เธอคือผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งที่เข้าใจโลกที่รู้ว่าอะไรที่ฉันเคยทำขนาดแฟนเก่าก็ยังเด็กกว่าฉันความคิดฉันมันไปถึงไหนแล้วแต่ฉันก็ต้องยอมเพราะว่าเขาเป็นพ่อของลูกคนปัจจุบันถามว่าทำไมถึงบางคนมองเนาะทำไมถึงคันทำไมถึงอยากได้อะไรขนาดนี้ขอโทษนะครับชีวิตคุณ คุณมึงอ่ะ ต้องเดินต่อไปหรือเปล่า เมื่อเขาเข้าใจชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปโดยการที่ เขาก็ต้องมีใครมาเติมเต็มชีวิตเขาบ้างอย่างเช่นเขาเจอน้องซันเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องของพรหมลิขิตเป็นเรื่องของความมั่นใจว่าเออผู้ชายคนนี้แหละคือผู้ชายจริงๆผู้ชายจริงๆนะครับอ่าที่ดูแลเขา เดี๋ยวหลายคนอ่าจะมาถามแอดว่า มึงจะเน้นทำไมผู้ชายจริงๆ <laughs> ไม่ได้เม้นนะไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นนะฮะ ไม่ได้เน้นแต่ขอเม้นได้ไหม ขอเม้นว่าแพรวพราวใช้ชีวิตในปัจจุบันดีที่สุดแล้วนะไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนไม่ดีอดีตไม่ดีแต่ด้วยความเป็นผู้ชายเนาะแต่ละคนมันจะมีสไตล์คนละแบบไม่เหมือนกันการทำงานไม่เหมือนกันความมั่นอีโก้อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าทางบิ๊กฟินแลนด์ก็ฉลาดเป็นกรดเลยนะครับส่วนน้องซันเนี่ยเขามีความเสียสละในในการให้แล้วก็ ไม่ใช่ว่าเขาโง่หลายคนมองว่าน้องไม่พูดน้องโง่โธ่อย่าให้น้องพูดนะครับบอกเลยนะแพรวก็แพรวเถอะนะครับเพราะน้องเป็นคนที่พูดเก่งน้องเป็นคนที่เรียบเรียงภาษาการพูดได้ดีมากๆแล้วมีเหตุผล แล้วไม่เคยฟังแพรวๆด้วยนะคือน้องมั่นใจในการพูดมากซันเนี่ยมันต้องไปเรียน speed การพูดที่เพิ่มขึ้นรับรองมันปังแน่ นะเพราะมันเก่งมันอ้อนแม่ยกเก่งมาก มันอ้อนแม่ยกเก่งมันเก่งแล้วมันก็แบบว่าเอาใจคนเป็นมันมีจิตวิทยา เนี่ยจากใจคนจบจิตวิทยาเนี่ยมองคนอะมองมองอ่าเจ้าซันเนี่ย มันเป็นเด็กเก่งนะ แต่เพียงแค่ว่าทุกคนต้องการแค่โอกาส คุณมีโอกาสที่จะไปขอ คนอื่นให้มาร่วมงานได้ไหม หรือคุณสงสารคุณป้อนงานให้เนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะทำให้เขาได้ ได้มีความสุขกับงานที่เขารักสักครั้งได้ไหม อ่ะคุณก็ไปวางโปรเจกต์มา คุณก็ไปทำให้เขาดูว่างานเป็นลักษณะแบบนี้นะเราต้องการความบันเทิงแบบนี้เพลงที่ปล่อยออกมาเราก็ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าลิเกกับหมอลำสามารถผสมผสานกันได้หาเวลา manage ให้ลงตัว หาเวลาเพื่อ manage ให้ลงตัวในการทำงานนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมทุกอย่างตรง step แล้วมันก็มี next step ต่อไปในการใช้ชีวิตเช่นอ่ะปล่อย เอ็ม วี ไปจัดงานไปแล้วเป็นยังไงทุกคนได้ดูทุกคนได้เห็น นะครับพูดเรื่องงานก็ดีเหมือนกันเนาะเราจะได้รู้ว่าอะไรที่มันไร้สาระเนี่ยเราไม่ควรที่จะเอามาพูดคุยกันเพราะเราจะคุยแต่สิ่งที่มีสาระและเราก็มั่นใจว่าแพรวกับซันเนี่ยเขาอยากจะทำงานในเมื่อเขาทำงานเนี่ยทำไมเขาต้องกลัว ทำไมเขาต้องกลัวคนด่าทำไมถึงต้องกลัวคนว่าเพราะทำงานเป็นสิ่งไม่ดีหรอเพราะทำงานคือมันไม่เข้าสไตล์ของพวกคุณหรอหรือต้องให้ทำงานเป็นมือปืนหรือต้องให้ทำงานเป็นอ่ารุ่นเสา หรือต้องให้ทำงานเป็นโจรอย่างเงี้ยหรือต้องให้ทำงานเป็นอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่นักร้องหมอลำอ่ะ ก็ซึ่งเป็นอาชีพที่เขาทำมานานอะแล้วคุณเป็นใครคุณมีสิทธิ์อะไรเดินมาแล้วมาตัดสินว่าหยุดทำเลิกทำเดี๋ยวนี้นะครับมาชี้นิ้วแล้วก็ตัดนิ้วทิ้งเลยนะฮะน่ารำคาญที่สุดเลยนะครับมาชี้นิ้วใส่เขาเนี่ยอ่ะแพรวๆจัดให้หน่อยนิ้วกลาง นะจัดนิ้วกลางให้ซะหน่อย น้องซันก็ได้ครับจัดนิ้วกลางให้มันหน่อยนะมันปั่นป่วนเหลือเกินมัน ไม่ปั่นป่วนสักวันมันอยู่ไม่ได้มันต้องอยู่ได้โดยการที่มันต้องการทำลายคนอื่นมันจะมีความสุขอันนี้เขาเรียกว่าจิตเวชครับ ไปหาหมอซะนะถ้าเกิดคุณไม่กินยาอาการคุณจะหนัก และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคุณกินยาแล้วเนี่ยพยายามกินต่อไปเรื่อยๆอย่าออฟยาเองเพราะถ้าคุณออฟยาเองเนี่ยคุณจะชัก นะแล้วถ้าชักขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยตายเมื่อไหร่เนี่ย ขอโทษนะครับไม่เกี่ยวกับแอด ไม่เกี่ยว ยังไงก็ไม่เกี่ยว นะครับ อ่ะก็เป็นอันว่า จะถูกด่าถูกว่าเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายก็ควรคิดก่อนเม้นละกันนะอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ทำไปอะไรที่ไม่ดีหรืออ่าบางคนเนี่ยใช้ชีวิตในเชิงเชิงลบพลังลบเนี่ยทำตัวเป็นกระดาษทรายทั้งที่ตัวเองก็หยาบพอๆกันก็อย่าไปว่าเขานะครับให้กำลังใจเขาเถอะ ให้กำลังใจดีกว่าเชื่อแอดดิวให้กำลังใจส่งเสริม นะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ให้กำลังใจส่งเสริมคิดอย่างเงี้ยวนกันเรื่อยๆคิดอย่างเงี้ยวนกันเรื่อยๆต้องมีวินัยต้องให้กำลังใจต้องส่งเสริมต้องมีวินัยต้องให้กำลังใจทำแบบนี้เพื่องานของตัวเองแล้วก็เพื่อของคนอื่นด้วยเราจะได้มีพลังบวก ที่มันก้าวขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับยังไงวันนี้ขอ support แพรวกับซันเนาะอ่ะโอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ <laughs> เขาอยากให้แอดดิวพูดอะไรก็จัดมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ